สวัสดีค่ะ เราไปกินข้าวนะคะ ข้าวไข่ทอดนะคะ พริกป่นน้ำปลาร้านะคะ อันนี้นะคะ นี่นะคะแซ่บๆใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ ใส่พริกสดด้วยค่ะ นี่ด้วยนะคะ ไข่ทอดใส่หัวหอมใหญ่นะคะพริก อันนี้ก็คือข้าวนะคะ ข้าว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  ค่ะ ข้าวใส่ปลาสลิดทอดนะคะ มาทานกันได้เลยนะจ้า ค่ะ อันนี้นะคะก็ข้าวนะคะ ไข่ทอด ปลาสลิด ค่ะ ปลาสลิดทอดแดดเดียวจ้ะ นี่นะคะ ที่น้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะราดนะคะ เอาไข่นี่นะคะ ไข่ ไข่ทอดจ้า กินข้าวกับไข่ทอดนะคะวันนี้ แล้วก็มีปลาสลิดนะคะ แล้วก็เติมด้วยนะคะ น้ำ น้ำพริกราดลงไป จะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มา ชวนชิมกันได้เลยนะคะ ที่ไข่ทอด ทานกันได้เลยจ้า นี่มีน้ำ จะเห็นแค่ไม่ถนัดนะคะคลุกลงไปนะคะ มันกินอะไรก็กิน ไข่ทอดก็เป็นอาหารหลักอย่างหนึ่งนะคะ ทานง่าย แล้วก็ แล้วก็สบาย กินแล้วก็ทอดง่าย กินง่าย อืม น้ำจิ้มแซ่บๆเลยค่ะ อร่อยมาก ผักหอม อืม มากินกันได้เลยนะคะ จะเป็นข้าวจานเดียวหรือว่าอะไร แล้วก็ใส่คลุกๆมาเลยจ้ะ วันนี้เราก็มีอาหารแค่นี้แหละค่ะ กินง่ายๆ นี่ค่ะหัวหอม กินหัวหอมเยอะๆก็ดีนะคะ กินหัวหอมเยอะ ทำเสร็จก็ทานเลยกินเลยจ้า มากินข้าวไข่ทอดปลาสลิดส่งท้ายปีเก่าค่ะ มากินส่งท้ายปีเก่าเลย ต้อนรับปีใหม่ ใกล้จะผ่านไปแล้ว อร่อยนะคะ มีผักชี กินกับน้ำปลาร้าได้ กินง่ายกินผัก ค่ะมากินค่ะอีกคำหนึ่งนะคะค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขนะคะในวันปีใหม่นะคะค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะ สวัสดีนะคะสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ